อืมตัวนี้ช่วยเสริมน้ำนมนะเนี่ย
เวอร์ วันนี้ติดตามหนึ่งวันอ่าหนึ่งวัน
วันนี้ผมมาอยู่ที่ เสริมงาม ร้านกาแฟ
อ่า
นี่เป็นร้านกาแฟริมวัง ลองดูบรรยากาศครับนี่นี่ดูบรรยากาศไปด้วยกันเห็นไหม นี่คือริมวังอันนี้คือแม่น้ำวังนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเสริมงาม บรรยากาศดีมากเลยตอนนี้
Nope.
แต่ดูส่วนของสะพาน ตรงนี้ทำเลจะเป็นที่สำหรับมองเห็นสะพานและเห็นมองเห็นแม่น้ำได้ พร้อมๆกันเลย เดี๋ยวเรามาดูพามาดูตรงนี้
Nope.
สระน้ำไป นี่ก่อนเราจะไปสระน้ำเรามาดู ดูดูเก้าอี้เป็นสายไหนละเออ มามา มาดูผักกระต่าย
ผักกระต่าย
นี่คือผักกระต่ายนะเนี่ย เขาเรียกว่าผักอะไรนะ
ผักสลัด
ผักสลัดใช่นี่นี่คือผักสลัดผักกระต่ายนี่กำลังขึ้นดอกเลยเนี่ย
ไหนไหนไหนโชว์ดิ
นี่ในดอกดอก อ่ะเดี๋ยวไปดูน้ำกันดีกว่า นี่กระต่ายกินได้นะผักเนี่ย กระต่ายกินได้ เดี๋ยวหาผักกระต่ายกิน มาดูนี่ตรงนี้นี่กระต่ายก็กินได้เนี่ยเนี่ย เนี่ย ตัวนี้ช่วยเสริมน้ำนมนะเนี่ย
เวอร์
ไป นี่เลย นี่ ดูน้ำก่อน
ไหน
เป็นแบบนี้แนวไปเลยเห็นไหมลองดู แล้วก็จะมีที่นั่งอยู่ตรงนู้น นะโน้นโน้นโน้นใช่เดี๋ยวเราไปดูกันมันจะมีปลาครับอยู่ตรงนู้น นี่ก่อนไปก่อนไปครับเอานี่ก่อน นี่ จัดเลย
หน้าดำปิ๊ด
ระดับปื๊ด
Okay.
อันนี้เขาเรียกว่า เอ่อชิงชิงชิงไว ไปดูสะพาน เห็นไหมเขามีเขามีน้ำตรงนี้ด้วย อันนี้คือ น้ำ เขาน่าจะผสมสีนะแต่ไม่รู้เหมือนกันแต่มันจะมีปลาเดี๋ยวเราไปดูฝูงปลาคาร์ฟกันฝั่งนู้น มามา นี่เลย เฮ้ยปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟเห็นไหม มีหลายตัวอยู่นะ ไป กลับดีกว่า ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์นะจ๊ะ